ทุกคนอยู่กับเราใช่ไหมน้องพีอยู่กับเกม Exit เหมือนเดิมใช่ไหม
เอ็กซ์
ทางออกอะ่ะ เออ ยังงงอยู่อยู่ดีๆเดวิดมันมาโผล่ในบ้านกูได้ไงวะ
เอบี
เออน้องกรณ์แม่งก็หายตัวไปแล้วจริงๆมันก็อยู่นั่นแหละไอ้ที่แต่มันหายตัวไงล่ะ ไอ้ชิบหาย
ใจหาย
เอาเว้นว่าไม่พูดเยอะใช่ไหมพี
เอบิง
ไปเลยละกันทุกคน
ตู้ตู้ยังไม่ดีเลย
This game content
เอ อ
ลาคาต้า
อย่าทักไปพูดอย่างนี้
โอ้ เออดีมากกูต้องการซับแบบนี้เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
เออ
และสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
เอาไปเลยนิ้วโป้ง chapter สามเออไอ้เหี้ยทำใหญ่ๆสักที The อะไรอะ The House บ้าน ทำไมวะ
บ้าน
บ้าน อะไรวะ
เออทำไมต้องเป็น ตัวหนังสือ
Object go to drive เอ้ย go อะไรวะ กลับบ้านเหรอ
อ่าเชิงบอกว่าไปบ้านเดวิด
เดวิดเฮาส์ไปที่บ้านของเดวิด
อะไรแบบว่าอยากกลับบ้านอะไรแบบนี้เหรอวะ
ไปบ้านเดวิด
ไปที่บ้านของเดวิด
อันนี้น่าจะย้อนอดีต
อืม อารมณ์ประมาณว่าแบบเหมือนตอนที่เราไปบ้านเดวิดครั้งแรกอะไรแบบนี้ปะ เนี่ย
สุด
อันนี้มันอันนี้มันบ้านเดวิดนี่หว่าเอ๊ะทำไมบ้านเดวิดมันดูดีกว่าเราวะพี
โอ้โหไอ้สัส
อะไรอะ Enter the house
เตอร์ เดี๋ยวเรา เข้าไปในบ้าน ไม่ไม่บ้านเดวิดดูดีมากแต่ทำไมรถเป็นสนิม
ใช่ ใช่อ๋อเขาเรียกว่าทุนไม่มีไงพี่รู้จักนะ
มันไม่ซื้อรถก่อนวะไอ้เหี้ยรถเป็นสิ่งสำคัญนะเว้ย
เชี่ยรถสวยจะตาย
มึง มึงต้องฉีกบ้านไปซื้อรถเลยนะเว้ย
ก็อี
ร้อย อะไรอะ
ด็อกเตอร์สเตรน
อันยองครับ
เออ อ้าวเฮียทีนี้มีเทียน
ไปเอา
ว้าว
อ๋อ
ว้าว
ครอบครัวมึงโหลนยังวะ
ทำไมวะ
มึงดูรูปครอบครัวข้างหลัง
ก็ดูรูปภาพนู่นดิ
จะรู้เขาผมก็สุดยอดอะ
อ่า
ทีวีเปิดพอได้ โซฟาก็ไม่มีเฮียเลย
ทำไมวะ Object คือให้เราทำอะไรวะกูอ่านไม่ทัน
หายนั่น
หาเลยเดวิด
ไม่ใช่อ่าอ่าอะไรอะเปิดไฟ วิดไฟ กูเปิดดิ
ไอ้เหี้ยมึงบังกูทำไมเนี่ย อ่ะเปิดไม่ได้ก็อยู่ชั้นบนแหละ ถ้ามันเปิดไม่ได้ก็อยู่ชั้นบนอะแค่นั้นแหละ
ที่มันใช่สวิตช์เปล่าวะ
Approved
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้อ๋ออ๋ออ๋อใต้ดินนี่นี่นี่
กูว่าทางนั้นน่าจะเป็นทางออก
Hello boy เปิดไม่ได้โอเค
ว่าละ
เรื่องปังพับ
แล้วเรากุญแจข้างบน แปลกว่ะคุ้นๆมันเกมที่อะไรมาอย่าง
ไม่คุ้นไม่คุ้นอ่ะเปิดอ่ะเจ้าว่าตบ
คุ้นแล้ว
เปิดให้กูเลย
อะไร อะไรอ่ะ
ไม่เห็นของดีเมื่อกี้
น้องก็ได้ตื่นมา
อ๋อนี่คีไอ้ชี้นี่มึงเป็นอะไรกับการแย่งกันวะ
คนไหน
เออไปทำละ
อ่า
ไปกันเถอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่โคตรเลวอ่ะ
สุดดี
เปิดได้ปะวะ
นี่ครับฮัลโหล
เปิดได้ด้วย สวัสดีครับ
นี่บ้านเดวิดมึงมีสี่
โอ้ยเชี่ยไอ้ครับคน
อะไรวะ
มันหล่นลงมา
เอา
แค่หล่น
เฮ้ยเปิดบอลได้ด้วย
ว้าวเขาสปอนเซอร์ในการทำ map อยู่นะฮะ
เดี๋ยวเปิดได้ด้วยเหรอ
เปิดดิมีอะไร
มีฟิล
ป่น
เดี๋ยวกูขอตัวบอลแป๊บใจเย็น
ทีมอยู่ไหนอะไอพี่กุญแจมึงอะกุญแจมึงไปไหน
อะไร
มึงไปไหนกุญแจที่มึงต้องเปิดมันอยู่นี่
อ่าฮะ
เออ
อ่ะงั้นก็ชั้นล่างนั่นแหละถ้ามันเปิดไม่ได้ก็ชั้นล่างนั่นแหละ แค่นั้นแหละ
คือโดสลา
อะไรวะ
โดสลาสเตเกเซ
แล้วพวกนายอยู่ไหนแล้วอะ
นะเนกีมโม
มาดีไอ้เหี้ยคนมีคีย์แม่งไม่ตามเพื่อนแม่งโคตรแย่อะไอ้เวน
แวะก่อนดิใจเย็น
มึงจะมีคีย์ไปทำเพื่ออะไรเนี่ยเมื่อที่มึงไม่มาเปิดให้เพื่อนวะ
ๆแวะใจเย็นๆดิ
อย่ามาแวะไอ้สัส
มึงเจอของดี
พีครับ
อะไรนะ
กูขอให้พีมันอยู่ชั้นบน
เร็วๆครับพี่พีครับเร็วๆครับพี่
อะไรวะ
ไอ้สัส เปิดไม่ได้ เหี้ยมันกระจอกยังวะ
ไปไหนวะ
กุญแจเก๊ปะเนี่ย
ของเกนั่นแน่
งั้นก็เหลือสองห้องนี้แล้ว
ไม่หรอกอ่ะเปิดตู้เย็นอย่างนี้
ใช่ใช่ห้องที่นี่เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้งั้นก็นั่นแหละริมสุดละ
จงเปิด
เออ
เออ
โอ้โหโอ้โหบ้านมึงนี่โอ้โหไฟฟ้ามึงไปเป็นนี้เหรอวะนั่นน่ะ
เงามาก
แม่งน่ากลัวยังวะไฟฟ้าบ้านมึง เปิด
อี
อ่ะ เปิดแล้วไงต่อ
ๆเปิดแล้วก็เดินเนี่ย
เนี่ยกูคิดว่าบ้านของอัมเบร่า
ทำไมวะ เปิดได้ไหมดูดิ โอ้ยเฮียนี่มึงจะมาบังกูทำไมเนี่ย
ยังเปิดไม่ได้
เอ้า เฮ้ยกูหาอะไร อย่าบอกนะหาของตามฉากอีกแล้วอ่ะ หรือว่าลง
มีโอกาสเป็น
ก็ว่ามา
หรือว่าประตูที่นี่เป็นประตูไฟฟ้าวะ
ก็ว่างั้น
เปิดสิ เปิดไม่ได้
ข้างบนละ เดินขึ้นเดินลง
พี จี ครับ
เนี่ยแหละ The House
ไม่ได้ หนึ่ง เดินไปเปิดทั่วสารทิศ ไอ้เหี้ย
ก็เหลือแค่ห้อง
เปิด เอออ่ะเปิดได้แล้ว นี่ไง เหี้ย
วิรถสวนดี
หาของก่อน
โอ้
ช่วยกันหาของก่อน ที่วัตถุฟักซูชิ
นี่ กูเจอแล้ว
ที่ ไปไปเปิดห้องใต้ดิน
ก็อาจจะมีอะไรอยู่
โอ้ยเชื่อว่าต่อ
เออ
เออ หลอกกูได้ตกใจมาก ขอบคุณครับ ที่อะไรครับเนี่ย
ว้าว
น่ากลัวมากเลยอ่ะ กูบอกเลย ว้าวเลยอ่ะ อิดเค
ควรเอารถไปสักคัน
ไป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 เราเราไปห้องไอ้นี่ดีกว่า
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีไนตรัสด้วย
เราไม่มีอะไรแล้วล่ะ เดี๋ยวกูว่ามาเปิดห้องนี้มามามา
พีไหนวะ
ลอยพี่เนี่ย คนมีกุญแจแม่งมาช้าชิบหายเลยมึงคิดเป็นเจ้าของบ้านแล้วต้องเดินอวดหน่อยไอ้สัส
อ่า เฮ้ยนี่มัน
กุญแจ ขี้เปิดตรงไหนอีก ห้องเราเปิดครบแล้วไม่ใช่เหรอ
เหลืออีกห้อง
ห้องไหนอะชั้นบนเหรอ เออชั้นบนชั้นบนใช่ใช่ ลืมไปชั้นบนยังไม่ได้เปิด ไหนดูซิ แสงสว่างเออแสบตาไอเวนเออ
อยู่ไหน
กูต้องการซื้อแว่นออฟตัสมาเพื่อน
เออ โอ้โหบ้านมึงใช่ไหมเนี่ยเดวิด
นี่มันคฤหาสน์
มึงคิดว่าบ้านมันเป็นออกกี้หรือไงไอ้สัตว์ โอ้โห
เฮ้ยมีคนใส่ชุดสูทแบบหล่อเท่อะโอ้โห
What the fuck
รูป
บอกว่าเดวิด
รูปมันด้วย
โอ้รูปมึงแต่ละรูป นี่ไงทางออก นี่ไง access P ตามชื่ออุจจ
ใหญ่มั้ง เฮ้ย เอลฟี่
ว่าไง
มึงไม่ให้กูออก กูรู้ ไอ้เหี้ย หน้าตามึงนี่ไม่เคยให้กูออกดีๆแล้ว
ถ้ากูอยู่ที่ไหนอะ
เฮ้ย คุกหมอนข้างเอ้ยไม่ใช่
เหี้ย
มีกล้องวงจรปิดด้วย
อะไร object อะไรอะหาทางออก
ทางออก หาวงกต
ไปครับเดินยาวๆ ถ้าตายก็ตายหากันหมดอะ อะไรวะ
เอา ทางนี้ทางตัน
ฮ่องกง
วินโดว์เท่าไหร่เนี่ย
ไอ้นี่ crowbar ไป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  น่าจะทางนู้นแหละเพราะกูได้
ทางอื่นไหม
crowbar แล้ว
งัดหน้ามึง
งัดหน้าคมคม
อันหนักง่ามึงเอาไปงัดหน้า
เดินนำหน้ากูคนหนึ่งดิเพราะกูมี crowbar กูจะไม่เสี่ยง
อืมไม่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 
ทางนี้มีตัวอักษรไอ้นั่นเปล่าวะไม้ข้างหลัง
เออนี่
ได้ โอเคขอบคุณที่ขอบคุณที่อวยพร
เย้ เออ
โอ้
เฮ้ย
โอ้คน
ไม้โอ้โหแล้วกว่ากูจะ
ความหวังอยู่
อือหือ ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยเอ้า มันไม่ใช่การงัดหรอมันคือแค่แบบเสริมให้มันไอ้นี่เหรอวะ
ชนแค่ชนแค่ชน
ขอชนโอเคโอเค
นี่ไง
เปิดอีกไหมอันหนึ่งอันหนึ่ง
ได้แล้วกูเข้าได้แล้วแต่มึงก็เปิด
โอเคแล้วแล้วโอเคงั้นก็พอ
เผื่อเผื่อจุกผี
ใครก็ได้นำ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 หน่อยนำหน่อย หาคนนำ ว้าว
ว้าว
โคตรน่ากลัว
ว้าว
เอ้ามึงได้คีย์การ์ดมาตอนไหนพี่
อ่าเดินแวะเพื่อน
อ๋อ พลังลูกอีแวะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เหมือนเราอยู่สถานเหมือนอารมณ์เหมือนอยู่สถานพินิจป่าวะ
นี่มันนะ
สถานรับเลี้ยงเด็ก อ่า Find the break in high the
มันเป็น hospital อะ
โรงพยาบาล เอ่อ
ผีทันแย
โรงพยาบาล โรงพยาบาลใต้ดินนี่เหรอ
ไม่ใช่ โอ้ ยู่เลยรถยู่เลย
รถแม่งอยู่เร็ว ด้านหน้ามีอะไรแน่ๆ
เอาพันนี้
ใครก็ได้เดินนำกลัว crowbar กูยังมีประโยชน์อยู่เชื่อกู
มองหลังกูด้วย
โคตรเหี้ย
อ้าวคุณพี่หายไปไหนวะ
เออไอ้เหี้ยมันเดินช้าไอ้คีนี่มันลูกอีแวะ
เอ้าแวะเผื่อเจอของไง
คีนี่มันลูกอีแวะ
ไม่เจอของไปไม่ได้เนอะเว้ย
เฮ้ยน้ำตกพี
เอา ตารอกูก่อน
ไม่
ไม่พวกกูจะเล่นน้ำ
ไหน ไม่เอา
กูไม่อยากลงน้ำเลยวะ
รอกู fuck
อย่าบอกนะท่อน้ำตรงนู้นอ่ะ
อะไรวะท่อน้ำเหี้ยอะไรอีก
ก็ระบายน้ำโอ้พี่แสงสว่าง
แจ้งว่าไป
ฮะ
แสงสว่างในท่อน้ำ
คือเราพ่อ
โอ้
โอ
โอ้
ว้าว้ ว้าว
เหี้ย
โอ้
ไอ้สุด
ว้าว
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าแสบตากูจะไม่เอาหน้าเขาเออ
อ้าว กูตามบอด
เออ
กูอยู่ที่ไหนวะ
กูอยู่ไหน
ที่อะไรเนี่ย
เมื่อกี้ประตูอันเท่าบ้านอีกอะเดี๋ยวประตูอันนี้
Object complete the
ฮะ
อะไรวะ หาของมาเส้น
ไม่ใช่
อีกแล้ว
ไหว้งั้นเหรอ
ใช่ใช่
พักกันแล้ว
มันต้องหาของมาวางตรงกลางอีกแล้วใช่ไหม
ได้เลย
กูพร้อมงัดหน้ามันแล้วพี่ ใครก็ได้เปิดไฟกูหน่อย
งานหน้า
เปิดไฟให้กูดิ กูจะงัดหน้ามันด้วย crowbar กูจะแบบชื่อชื่อชื่อใส่มันเลย
ฟอร์ลัมโฟลงติโน
เฮ้ย dude I wanna give you โอ้โหเหี้ยวัดตบ
ก็เนี่ย เหี้ย
เอ้า ฮีฮีกูได้ฮีฮี ไอ้สัสจะงัดหน้ามันซะหน่อย ไอ้ห่าเอ้ยแม่งหลอกกู
แขนแม่งหลุดลงมาเฉย
อืม แล้วก็วางแล้ว
ปิดออฟ
เออ
ไงต่อฮึบอ
เออื
ม
เชี่ยเสียงตรงบอส
ออกทางออกวะสีฟ้าเนี่ยสีฟ้า
ซัมมอนบอสเหรอกูออกจากวงไป
อืม แล้วทำไมมันมันเริ่มแดงๆแล้ววะ
ดูอะ
พิธีสักอย่างหนึ่งอะ ต้องรอดูไหม นี่ไงเริ่มแดงแล้ว
มันใช่อย่างที่กูคิดหรอ
ทำไมวะ
กูว่าบอสไฟ
ปลอดไฟเหรอ กูว่าอยู่กูว่ายังหาแท่นพิธีเออนี่ไง
กูไม่มีเหี้ยเลย อะไรอะ
อะไรวะ
มันใครวะ
ไม่
เดวิด this you
พูดอะไรอ่ะ
เข้าเข้าไปเข้าไปจูบกับมันดิ
ฟังไม่ได้ทานเลย
ฮะ อะไรนะ พูดอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ได้ยิน พูดอะไรอ่ะไม่ได้ยิน
เสียงมึงแบบอื้ออื้ออ้ามากเลยเพื่อน ก็น่าจะอารมณ์ประมาณว่ามามาปลดปล่อยอะไรแบบนี้หรือเปล่า
เออกูรู้แต่ช่วยพูดให้รู้เรื่องก่อน
เออแล้วมันก็หายเออ
ดีดีเอฟอ่ะ
ไหนโต
เชี่ย
มองไม่เห็นอะไรเลย
อะไรวะมันพาเรามาที่ไหนอะ
อะไร อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะ
เดวิด แต่เดวิดเนี่ย
เดฟไม่ใช่เดวิดอะไรอะออฟอะไรอะ talk to David
นั่นคือเดวิด
นั่นเดวิดเหรอ
ใช่เดวิดเหมือนเดิมทุกอย่าง อาจจะเหลี่ยมแต่ว่า
เป็นเพราะมึงเลยเดวิดมึงรู้ตัวไหมพวกกูเนี่ยชิบหายเพราะมึงนั่นเดวิด
มึงเล่นเหี้ยไม่รู้เรื่อง เที่ยวเที่ยวมาก นี่ไงเดวิด
chapter สามจบเดวิดอะไรมันจบ
ว่า
อืม
แล้ว ยังไงวะ อะไรอ่ะ อะ
ฮะฮะ
จะบอกนะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เดวิด
ฮะ
เดวิด is life father ก็จบ
มันไม่ใช่
เอ้า จบแล้วเหรอ
มันไม่ใช่
แค่นี้ใช่ไหม
เออนะ
ไม่นะ
นะ เอาละครับจะจบคลิปกันไปนะครับสำหรับ The Exit The Exit Part นี้ part สามเป็น part ที่ค่อนข้างงงมากเลยนะครับ มันตัดจบได้ไวมากประมาณ ยี่สิบ นาทีได้มั้งครับ
ยังกูพูดเลยเหรอเอาแบบนี้เลยเหรอ เอาแบบนี้เลยเหรอ เอาไว้ว่าก็ตามนั่นแหละทุกคนถ้ามันถ้ามันมีต่อแล้วก็เราจะอัดแน่นอนใช่ไหมน้องพี
ใช่แบบนี้เลย ไม่ไม่อัด
ฮะ ทำไมอ่ะ
รอเล่นเลย
อ๋อ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อให้เรา
ไม่ตายแน่นอนไอ้เหี้ย
ให้เราได้ทำต่อได้นะ อย่าลืมนะทุกคนนะจ๊ะอย่าลืมคอมเมนต์นะถ้าอยากให้เราทำจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูเลยอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายจ้า รักในร้อนแต่รักนานๆ
頑張れ頑張れ先輩。頑張れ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 先輩。頑張れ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 先輩。頑張れ頑張れ頑張れ。